สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม สวัสดียามเช้าครับวันนี้วันที่ สิบห้า มกราคม พรุ่งนี้ก็ สิบหก เป็นวันครูแล้วนะ ทักทายไปทุกพื้นที่ทั่วไทยนะครับ วันนี้เช้าๆนะครับ อากาศ อุดรธานีน่าจะอยู่ที่ สิบห้า องศานะครับ สิบห้า องศา วันนี้มาดู พระบูชา ไซส์ใหญ่ๆ องค์ใหญ่ๆของหลวงปู่บ้าง นะครับ สำหรับองค์ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็น เป็นองค์ยืนนะครับ เป็นองค์ยืน เป็นองค์ยืนเป็นยุคท้ายนะครับ ทุกท่านทุกคนครับ ยุคท้าย เป็นยุคท้าย หลายคนก็ถามว่าจะดูตรงไหน นอกจากดูพิมพ์ดูทรงแล้วมันก็ต้องดูที่ ที่บลอนนะครับ ทุกคน ก็ดูที่บอลดูที่ฐานครับ นะดูที่บอลดูที่ฐานของท่าน นะฐานมันเขาจะมี เอกลักษณ์ของเขาอยู่นะ อันนี้เป็นฐานจานนะครับ นี่ครับฐานจานแล้วก็จานยันห้า ดูบอลนะครับ แล้วก็ดู ลักษณะลวดลาย ตัวนี้น่าจะเป็น กลุ่มที่เป็นบัว นะเป็นบัวรูปฐานบัวนะครับ ก็จะเป็น ทรงปูนนะครับ เป็นเนื้อปูนนะครับ เนื้อปูน มันก็จะมียุคของเนื้อปูน นะยุคเนื้อปูน ปูนแรกๆนะก็จะเป็นปูนผงพรายนะ ปูนแรกๆจะเป็นปูนผงพรายนะครับ ทุกท่านทุกคนครับ อันนี้เศียรหลวงปู่ครับ มีรอย เป็นเส้นเกษารอยให้เห็นอยู่นะโดยช่างชาวบ้านนะครับ ช่างชาวบ้าน แกะพิมพ์แกะแบบมา ถ้าจะสังเกตให้ดีก็ต้องดูไล่ไปตรงไหล่ผมเลยแหละนะ ไหล่ผมก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ในตรงนี้ของหลวงปู่นะครับ บริเวณใบหน้า เดี๋ยวจะให้ไปดู องค์ที่เขาเพิ่มเติมแต่งพิมพ์เพิ่มเติมเนาะที่เป็นองค์ปูนอ่าไม่ใช่สิองค์เนื้อเทียนชัย เทียนชัยจะเป็นสุดท้ายแล้วนะเทียนชัยจะเป็นสุดท้าย นะครับวาระสุดท้ายท้ายๆนะครับ นี่ครับองค์เทียนชัยนะครับ เทียนชัยก็ต้องดูแลระมัดระวังนิดนึงนะครับ อันนี้ สังเกตนะครับบอลเนี่ยจะคนละบอลนะ ตัวบอลทองจะคนละบอล ด้วยที่เขาเป็นเนื้อเทียนชัยเขาจะไม่ค่อยจับเนื้อเท่าไหร่นัก นะครับ มีองค์ยุคแรกๆเขาจะทากัน ทาลงบอลกันหลายรอบนะครับ จะมองไม่เห็นตัวนี้นะครับ นะแรกๆนะครับ ใบหน้าท่านก็หน้าบล็อกเดียวกันเลยนะบล็อกเดียวกัน ก็จะอาจมีแต่งพิมพ์หรือการเข้าพิมพ์ ไม่เหมือนกับเนื้อเนื้อปูนเท่าไหร่นักนะครับด้วยที่เขาเป็นเนื้อเทียนนะนะ ด้วยที่เขาเป็นเนื้อเทียนนะครับความละเอียดอะไรต่างๆอาจจะน้อยลงไป นะส่วนข้างล่างส่วนข้างล่างก็ยังคงเอกลักษณ์เดียวกันอยู่นะครับยังคงเอกลักษณ์เดียวกันอยู่ครับ ก็จะเขียนว่าหลวงปู่ทิมพระครูภาวนาภิรัตน์นี่แหละ นะเขียนพระพระครูภาวนาภิรัตน์ นะครับ นี่ครับองค์ท่าน สังเกตเนื้อนี้นะครับเขาจะมีลายผมที่เพิ่มเติมนะครับ นะเพราะสามารถทำได้ไงครับสามารถทำได้โดยเขาที่เป็น เขาอ่อนเนาะ เนื้อเทียน นี่ครับก็สวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับเป็นวาระสุดท้ายแล้วนะ สำหรับเนื้อเทียนนะครับอื่นๆเหมือนกันทุกประการ ก็อาจจะต่างกันบ้างสักหน่อยในส่วนที่ ความความ เขาเรียกความเต็มของพื้นผิวพื้นที่ นะอาจจะไม่เข้าน้ำเข้าเนื้อเท่าไหร่นักนะครับอันนี้เป็นเนื้อเทียนเนื้อเทียนชัยครับ ทุกท่านทุกคนเนาะบอลจะคนละอย่างครับอืม บอลจะคนละอย่างขณะตัวบอลบอลอยู่ตัวข้างล่างเนี่ย นะ บอลที่ตัวข้างล่างก็จะเป็นบอล วานิชก็จะเป็นคนละอันอีก นะคนละอันกับ กับ พระยุคหลัง เนี่ยเนี่ยอย่างพระองค์เนี้ยนะครับพระสังกัจจายเนี่ย เนื้อบอลเขาเนี่ยเนื้อบอลเขา เขาก็จะเป็น ออกสี ทองส้มครับทุกคนทองส้มนะมันจะมีทองส้มกับทองเหลืองที่ที่เคย ทำคลิปไว้แล้วอย่างเงี้ยเขาจะออก ทองส้มบอลทองส้มนะครับเป็นบอลวานิชนะครับของเก่า นี่เลยนะ นี่สวยงามนะเอาคราวนี้ คราวนี้สำหรับพิมพ์นี้นะสำหรับพิมพ์เนี้ย นะครับเป็นเนื้อเทียน เป็นวาระสุดท้ายยุคสุดท้ายไม่ใช่วาระสุดท้ายยุคสุดท้ายตัวนั้นก็ตัวนั้นก็หลังมาเนี่ยตัวนี้นะครับหลังมาสำหรับพิมพ์นี้ทีนี้มาดูยุคแรกๆเลยคือตัวไหนตัวนี้ผมจะต้องหาอะไรรัดแล้วนะ นะอ่ะ นี่ครับ นะนี่ครับยุคแรกจะเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นบอลทองครับเป็นบอลทอง บอลที่ปรากฏอยู่ในขุนแผนหนึ่งห้าก็ดีนะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นเนื้อปูนด้วยเนื้อพลายด้วยนะครับความลักษณะการ เซตตัวการอะไรจะไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยครับมันจะเกิดรอยนี้แล้วนะครับผ่านกาลเวลานะครับทุกคน นี่ครับ ตัวนี้เก๋ากึกเลยนะเก๋ากึกนี่ครับผ่านกาลเวลาก็จะเป็นแบบนี้ครับเขาจะมีรอยหานแล้วนี่นะครับรอยหานแล้วเนี่ยอันตรายนะครับเนี่ยรอยหาน ผมต้องหาวิธีการละ ด้วยด้วยการเวลาเข้ามานะครับการเวลาต่างๆ ก็เลยให้เกิดปรากฏการณ์นี้นะปรากฏการณ์นี้นะครับผมวันนี้ กล้องอาจจะขยับนิดๆหน่อยๆบ้างนะ เพราะว่าอยู่ข้างบนครับถือมือ มือหนึ่งถือมือหนึ่งอธิบาย นี่ครับเห็นไหมเห็นรอยไหมครับเนี่ยรอยรอยห่านนะครับ ด้วยการเวลาความร้อนอุณหภูมิทรงท่านยืนด้วยไม่รู้ก็จะวางนอนก็ไม่ได้นะ ก็ก็วางทรงยืนแบบนี้นะครับเห็นรอยห่านนะครับต้องหาวิธีการนะ นี่ครับลักษณะบอลเนี่ยเขาจะเป็นบอลบอลบอลทองครับบอลบอลเหลืองอะทองเหลือง นะครับมันจะไปไม่เป็นบอลทองส้มนะครับ ข้างล่างนะฐานบัวเดี๋ยวเอาไปดูมาดูมาดู ครับมาดูสักหน่อยเนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็นองค์ยืนโลหะนะทุกคน องค์นี้จะเป็นองค์ยืนโลหะไซส์ก็จะเล็กลงมาไซส์ก็จะเล็กลงมาอยู่ของหลวงปู่ อ่ะวันนี้เอามาบรรยากาศอย่างนี้มาให้ดูนี่เนี่ยไซส์ไซส์ของหลวงปู่จะเป็นแบบนี้ นะครับ นี่ครับ นี่ใบหน้าหลวงปู่นะครับก็ จะต่างกันนิดๆหน่อยๆครับ มีการแต่ง ยุคหลังก็จะแต่งบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเค้าโครงนี้ไซส์สูงเท่ากันอะไรเท่ากันเลย นี่ครับ เกศท่าน นะครับ นี่ครับไหลผมของหลวงปู่นะ นี่ครับลักษณะความเก่าตัวนี้มันจะร่อนให้เห็นออกให้เห็นเป็นเนื้อเนื้อปูนและเนื้อพายผงเก่านะครับนี่นะ นี่ครับ นี่ผ่านการเวลาคราบต่างๆนี่เขาขึ้นมาเองนะไม่ได้ทำใหม่ แม้ว่าจะแม้ว่าจะล้างหรือว่าจะปัดออกเขาจะขึ้นมาแบบนี้ ก็เลยปล่อยให้เป็นธรรมชาติไปเลยนะ นี่ครับทุกคนครับผม เนี่ยต้องหาวิธีไม่รู้จะใช้วิธีการไหนต้องถามผู้รู้ก่อน เดี๋ยวไปค้นตำราก่อนนะครับ อืมว่าจะยังไง บล็อกโบราณบล็อกเก่า ก็จะเห็นรายละเอียดมาก มากกว่านะครับ บล็อกหลังๆเขาก็จะมองข้ามไปอย่างเช่นเนี่ยครับรอยยุบรอยย่นรอยย่นตรงเป็นเซน คล้ายๆกับผิวหนังของท่านนะนะนี่นะตัวนี้นะครับ ก็ทำได้ดีเห็นไหมครับนี่เหมือน มันจะได้ความเป็นธรรมชาติมากขึ้นเห็นไหมครับนี่ครับนี่เขาจะมีมิติเนาะภาษาเนาะ นี่ครับอักขระเลขยันต์ครับข้างล่างก็จะเป็นพระครูภาวนาภิรัตน์นะ ตัวนี้ครับพระครูภาวนาภิรัตน์แล้วก็ฐานบัว นี่ครับบอลเขาจะออกเป็นบอลทองฮะบอลเก่า ครับแล้วก็จะมีบอลส้มเป็นยุคสุดท้ายตามที่ได้นำเรียนแล้วนี่ครับร่อน นี่จะร่อนออกสักหน่อยนะครับ เนี่ยต้องหาวิธีการเดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะต้องยังไงอ่า มันมีรอยอย่างนี้นะครับผ่านการเวลาเขาความร้อนอุณหภูมิ เดี๋ยวต้องหาวิธีการละ ใครมี ความเห็นอะไรยังไงนะครับแจ้งแอดมินด้วยทักแอดมินด้วยนะครับประสบการณ์ด้านนี้เนี่ยครับเขาจะล้าวไปถึง นี่เลยนะครับผมนี่นะ นี่เก๋ากึกเลยนะครับ ทุกคนครับเก๋ากึกเก๋ากึก อืม เก๋ากึกเลยนะครับนี่ใบหน้าหลวงปู่ เอ๊ะในส่วนที่ไรผมเดี๋ยวผมให้ดูไรผมสักหน่อยเนาะเดี๋ยวให้ดูให้ดูไรผม นิดนึงตรงอ่าที่เป็น ตัวนี้มีไหม ไรผมตัวนี้นะ นี่นี่ มองไม่เห็นนะ เห็นหรือเปล่าครับไรผมหลวงปู่ นี่ครับตัวนี้ไรผมจะต่างกันนี่ครับตัวนี้แหละ ตัวนี้จะเป็นบล็อกเก่านะเขาจะไม่เห็นนี่ลายผมตัวนี้ครับผม นี่ลายผมหลวงปู่ นี่ลายผมตัวนี้นะครับไม่เหมือนกับ ตัวที่เป็นเนื้อเทียนชัย นี่ลายผมตรงนี้ครับตัวเนื้อเทียนชัย จะเห็นนะครับนี่ด้านหลังครับ อ่า ก็ถือว่าเป็นบล็อกหล่อเดียวกันนั่นแหละแต่ผ่านคนละครั้งคนละวาระการสร้าง นะคนคนละวาระการสร้าง อ่าก็ถือว่าโอเคอะ เนาะ นะครับเอาองค์นี้องค์โลหะเนื้อโลหะ ส่วนอันนี้อันนี้เป็นสีผึ้งนะทุกคนนะสีผึ้งนะ องค์นี้อันนี้เป็นสีผึ้งนะครับนี่สีผึ้งทั้งหมดเลยเป็นยุควังหน้านะบรรจุวังหน้าอยู่นะครับหอมรันจวนใจมากนะ อันนี้เป็นองค์นั่ง ครับนี่ก็เป็นเทียนชัยครับนี่ตัวนี้ก็เทียนชัยตัวนี้ก็เทียนชัย นี่ครับของหลวงปู่นี่องค์หนึ่งครับ วันนี้รับพลังงานนะครับรับพลังงานในหลวงปู่ครับ เนี่ยข้างบนเขาจะเพิ่มเติมนะครับนี่ที่เป็น เรียวลายผมของหลวงปู่ครับตัวนี้นะ เนื้อเทียนเขาจะทำได้ก็ทำเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นวาระสุดท้ายแล้วนะเนื้อเทียนตัวนี้นะครับผม ก็ถือว่าสวยสดงดงาม นะช่างเขาก็ทำได้ดีมากๆนะ ทำได้ดีมากๆก็ถือว่าเป็นมงคลที่ทรงคุณค่ามากๆนะครับทุกคนครับผม นี่ครับอืม นะผมพอจะมองเห็นนะสะท้อนแสงนิดนึง นี่ครับผมเนื้อเทียนชัย ครับบอลจะคนละบอลนะอันนี้จะ อันนี้ก็จะคนละบอลกันกับ ที่เป็นเนื้อปูนนะนี่ ตามนี้เลยนะครับ ระมัดระวังมากนะระมัดระวังมากนะครับสำหรับในการยกการจับการอะไรต่างๆเพราะ ยิ่งอุณหภูมิร้อนๆนี้ยิ่งมีผลมากๆเลยนะครับ อันนี้อีกองค์หนึ่งอันนี้อีกองค์หนึ่งนะครับไม่ใช่องค์โน้นนะอีกองค์หนึ่ง นี่ครับลายผมก็จะต่างกัน เนาะวิธีการสังเกตส่วนฐาน ความหนา สูสีกันนะครับความหนาสูสี อ่าสูสีใกล้เคียงกันนะความหนาของความหนาหมายความว่าความหนาของฐานนะ นี่ความหนาของฐาน ยุคเก่าความหนาจะหนากว่านะครับอย่างองค์เนี้ยนะครับเขาจะหนากว่าฐานจะหนากว่า นะเช่นเดียวกับเช่นเดียวกับฐานฐานพระอื่นๆถ้ามีการถอดพิมพ์ถอดอะไรเนี่ยเราก็สามารถดูวาระได้นะครับอย่างเช่นอันเนี้ยนะครับมันจะมีหนามีบางอยู่ ถ้าเป็นหนาหนาก็จะเป็นยุคหลังมาสำหรับฐานพวกนี้นะครับแต่อันนี้ไม่มีแล้วเนี่ยอันนี้ไม่มีแล้วมีมีอันเดียวพิมพ์เดียวผมเห็น นะครับสลังสังกัจจาย โอเคนะครับเนี่ยโอ้ยต้องหาวิธีการนะเอาใครมีอะไรช่วยบอกแอดมินด้วยนะครับผมเนาะ ในการซ่อมนะครับ เพราะว่า แต่ว่าที่ห่านอย่างเงี้ยก็มาได้ เป็นสองปีแล้วล่ะเนี่ยสองปีเขาก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆผมต้องเตรียมการนะ ต้องหาวิธีการนะครับ เพิ่งปรากฏมาจากสิบปีเนี่ยก็เห็นมา รอยห่านมาสองปีมานี้นะครับ ค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นขึ้นมาแบบนี้ โอเคนะวันนี้นะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับใกล้ถึงวันครู ก็ถือโอกาสนำภาพเหล่านี้มาให้เห็นด้วยก็แล้วกันเนาะ ครับนี่เห็นไหมครับเขาจะเต็มนะนี่หลังเขาจะเต็มของหลวงปู่จะเต็ม เก๋ากึกนะครับยุคแรกเลยเนี่ยเก๋ากึกหลังเขาจะเต็มบล็อกเต็มมากนะครับ นะ เอาเปรียบเทียบให้เห็นอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยข้างหลังนะครับองค์ข้างหลังก็ก็ยังเต็มอยู่นะครับนี่ วาระต่อมานะครับส่วนวาระสุดท้ายองค์นี้นะครับ วาระสุดท้ายเนี่ยเขาจะเป็นหลุมแบบนี้จะไม่ค่อยเต็มแล้วนะครับด้วยเป็นเนื้อเทียนด้วย โอเคนะวันนี้ครับผม ก็ถือโอกาส ทักทายกันยามเช้าๆนะครับทักทายกันยามเช้าๆนะ ใกล้ถึงวันครูแล้วก็ถือโอกาสอวยพรทุกท่านทุกคนนะครับผม อ่ะบุญรักษาบุรพาจารย์ทุกท่านทุกคนเด้อ ครับผมอ่ะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปฝาก กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับผมพบกันใหม่นะครับสะออนอุดรทีวีสวัสดีครับ